หลายคนเนี่ยไม่คิดว่ามันเป็นไปไ,ได้นะครับนั่นก็คือไข่เจียวแบบฟูฟูไรน้ำมันไข่นี่มันก็จมีไข่ทั่วไปไข่ไก่ธรรมดานะครับแล้วมันก็จะมีพวกนี้ที่เขาเรียกว่า free range egg นะครับผม free range ก็คือไก่ที่เขาปล่อยให้แม่งแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาในสวนของแม่งไม่ได้อยู่ในอีกงอีลูโงอเนี่ยเพราะฉะนั<อ>้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าไก่ชีวิตมันไม่ดีเนี่ย ซื้อฟรีเรนเอ็กมันไม่ได้แพงกว่าเยอะรอกครับและที่มันครีเมี่ก่นนั้นก็คือพวกแบบว่าไม่ให้อนตไบโอติกก็คือยาไม่เติมฮอร์โมนไม่มีที่อย่างนี้อะไรไม่รู้ว่าคือทุกอย่างคือแบบปลอดสารหมดแล้วก็น่าจะเป็นฟรีเรนก็คือได้วิ่งเล่นแล้วก็กินอาหารที่ธรรมชาติด้วยอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วแบบ6ลูก6กบาทอันนี้5 9บนะครับพี่ว่าก็เอาสิ่งที่ดีสุดดีกว่าเพื่อระดับชีวิตที่ดีของไก่เป็นคนดีให้คนดีไข่เจียวเราก็ ไอ้แค่นี้แหละครับผมไอสัตว์รูปนี้ซื้อเซฟปว้นหน้าบ้านก็ได้ไปกลับบ้านเข้าครัว เจลูกแบบไร้ด่ามันทำได้ไหมจัดเงานี่ใครเจดีคุณนำได้ทุกอย่างนะครับ <Wow. S 1> เพราะว่าขเขาไปกรอกเข้ามาอีทีน,นี่ง่ายเลยสเต็ปมีอย่างเงี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณต้องมีไข่ถ้าคุณไม่มีไข่เนี่ยนะครับผมไม่สามารถทำไข่เจียวได้เฮ <c oughs> ียอะไรสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องมีนี้เครื่องนี้อาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ได้แต่ต้องมีเครื่องช่วยปัดบางคนพยายามที่จะตีกับมือนะครับผม <c oughs> จัดเงาทำไม่ได้ต้องอารมณ์ขึ้นตลอดด้วยโอเคครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องแยกไข่ขาวไข่แดงมาก่อนใช้ไข่สามฟองครับ ครครแยกไข่เยสิงเราทำสิ่งที่อะไรด้วยสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือปรุงรสไข่ครับซึ่งน้องๆอ,อยากจะปรุงรสชาติไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะว่าเราไข่สาวพองเราก็ใส่มันเยอะหน่อยเพราะเดี๋ยวเราต้องมามิกกันกับอีไข่ขาวไปโแเคเนี่ยยู่แว้วไข่ขาวครับเอามาตี好าไอาา้ยี่มันฟูครับ ก็เป็นเอาการเอาไข่ขาวมาแล้วก็ตีให้ฟองอากาศเข้าไปนะพี่มันจะพองตัวนี่คือเทคนิคการทําให้ไข่เจ right> ียวมันฟูไ <wh ม่ง uh yes> ั้นเราก็ต้องใช้น้ํามันขึ้นลาไม่อยากใช้น้ำมันแล้วพอฟองพองสวยงามแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาไข่ขาวและไข่แดงมารวมกันผู่ใหา่ทำเนี่ยอยากให้ทําด้วยความปราณีตนะครับถ้าเกิดว่าเราไปรุนแรงอย่าเขาเนี่ยเขาจะ กลับไปยุบตัวอากาศจะแตกตัว,วเพราะนั้นเวลาทำเนี่ยก้ใใ้้ม้วนไข่แดงเข้าไปม้วนมันเข้าไปไข่แดงเนี่ยทำให้อากาศหายจะทําให้ไข่ขาวในยุบตัวนี้เราก็จะค่อยม้วนไข่แดงนะตั้งกระทะให้ร้อนนะครับมาใช้กระดาษ พี่พ์ใหให้ตัวไข่เด่นโดก็กระทะมันจะไหม้นะครับก็เอากระดาษที่มาช่วยรอเป็นกระดาษที่สำหรับทำอาหารโดยเฉพาะสันเด่นมักสุเลยเราอยากจะใส่ไปในเตาอบแต่ที่เตาอบนี่ก็จะใส่เข้าไปในนี้นี่จะตึงกระดาษึง,งเราก็ดึงกระดาษให้ตึงนะครับ <S <S เพื่อที่ให้ก้นของกระดาษเนี่ยไม่โดนกับก้นขอ,ของกระทะโดยตรงไม่งั้นเดี๋ยวตูดไข่เจียวของเราจะไหม้หมดทีนี้เป็นการอบครับอบไข่เจียวครับระหว่างนี้นะครับอุ่นข้าวรอครับ ปูปูไหมเดี๋ยวกลับด้านก่อนกลับด้านก่อนโอ้โหเหี้ยอย่างเครปหน้าตาเหมือนเครปเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนี่คือด้านข้างล่างห้ามาแล้วระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดกะเพราของเราก่อนนะครับแล้วเราก็เป็นไข่เจียวไร้น้ำมันแล้วเราก็ใช้ข้าวกะเพราของดีเจภูมิเมนูนะครับศ <Yeah. S 2> ูนย์เปอร์เซ็นต์แฟชเหมือนกันทุกอย่างผัดด้วยน้ำเปล่า <Yeah. S 2> ก็กินกันกับไข่เจียวนี่น่าจะลงตัวอยู่ ดูปริมาณก่อนนะครับบางคนกลัวว่าไม่อิ่มนะข้าวเหมือนน้อยนะครับแติมเชลล์80กรัม80กรัมนี่เวลาคลี่ออกมานะครับผมก็ไม่น้อยนะครับกับข้าวเนื้อไก่ช้ำๆ200กรัมครับว้าว,กานนวาก200กรัมเคอเค ไงโย่โจะบอกให้ไม่เหมือนไขรจเจียวให้ตกเป็นไงนี่แหละของคองฟูฟูไม่มีแฟตเลยไม่มีน้ำมันเลยนี่ครับแดกกับไข่เจียวฟูฟูครับ ก็ไข่เจียวฟูๆแบบนี้ก็ต้องลาดกับซอสพริกสิรชาพาน,นิชนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สปอนเซอร์เราแล้วแต่เราก็จะแดกอยู่เป็นประจำนะครับเป็นซอสที่คนรักสุขภาพทั่วโลกแดกกันนะครับ ตอนนี้ก็มีขายแล้วที่7-11แล้วสลายที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับตอนนี้ศสีราชราพานิช l i ฟต o r i g i จินถ่ายรูปก,การเดินทางคุณนะครับตามสถานี่ต่างๆโดยที่พกซอสพริกเสีราชราพานิชขวดใหม่อยู่ด้วยนะครับติดอยู่ในรูปรูปไหนถูกใจกรรมการของราไม่สุดรับไปเลยรางวัลก้องไลก้าคิวมูลค่า1 6 8 0 0แบาทเข้าไปดูกติกากันได้นะครับที่ Facebook ของ ซีเรียลชาพานิทรออะไรล่ะแด้ครับอ,อยากรู้ไงว่าเท็กเจอร์มันอะได้ปะเพราะหน้าตามันเนี่ยมันใช่มันใช่ใชแต่เท็กเจอร์ของมันละ่ะใช่หรือเปล่าอ,อร่อยแหละไม่บอกเนี่ยหนูว่าเขาใส่ซอสเซือชาพานิทเยอะไปวะไม่บอกนี่คือแทบจะดรไม่ค่อยออกเลยแน่นอนอันนี้มันมีน้ำมันมันต้องอร่อยเหมืแล้วนะแต่ว่า หลับไม่มีน้ำมันเนี่ยได้ไข่เจียวแบบฟูฟูพองๆองหนาๆแบบเนี้ยคือว่าแม่งยอดมากลองทํากันดูน้องๆหลายคนเนี้ยก็เอาไปทำตามนะครับแล้วก็รูปเปลี่ยนแปลงมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยและคอมเมนต์พวกนี้ก็ดีใจจริงๆเพราะว่าทำรายการที่ตั้งแต่ต้นแล้วอยากจะเอ็ดูเคทคนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากการเป็นเด็กที่ตัวอ้วนไม่มีความมั่นใจนะครับจนมาเป็นวีเจดีเจพิธีกรทุกวันนี้ได้เพราะว่าหันมาดูแลตัวเองและรักตัวเองและการดูแลและรักตัวเองที่ง่ายสุดก็คือการกินสิ่งที่ดี กด subscribe กดแชร์ share. มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาปรึกษาถามกันได้นะครับแล้วก็ฝากดีเจพูดเมนูด้วยอาหารของเราทั้งหมดไร้น้ำมันหมดเลยซีโร่แฟตแคลอรี่ต่ำโปรตีนสูงมีุูท่า,าทางอาหารครบพ้วนแล้วตอนนี้ก็มีโปรดักต์ใหม่คือซีโร่แคลอรี่นะครับก็เป็นน้ำซีโร่แคลเร็วๆนี้น่าจะไปทั่วประเทศไทยแล้วเจอก็อย่าลืมหยิบขึ้นมาลองดื่มกันได้ไม่มีแคลอรี่เลยแล้วเจอใหม่ see you